สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ พรูเดนเชียลประกันชีวิต
ช่วงที่4สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านในห้องส่งนะครับรวมทั้ง 3 ศิลปินดาราของเรานะครับได้โหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับและตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของพี่ยิ่งยงและพี่ฮายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แน่นอน แล้วอยากจะอธิบายให้ฟังเพิ่มนะลูกว่าวันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยเขาโหวตให้ใครไปก่อน
ครับ
ก็หมายถึงว่าเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกจะไม่ได้เข้าไปในรอบต่อไป ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่ท่านจะเลือกคนที่ท่านถูกใจที่สุด ตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้
ครับ
รักใครชอบใครนะคะโหวตเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบน้องกิ๊ดกดหมายเลข 29 ชื่นชอบลุงจำป่าหมายเลข 30 และส่งมาที่ 4777888 ค่ะ
ครับและผู้ชนะในค่ำคืนนี้จะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับคือน้องกิฟหมายเลข 29 รับเงินรางวัลไปก่อนเลยครับ 10,000 บาท ยินดีด้วยนะครับและสำหรับคุณลุงจำปาและพี่ต่อนะครับได้รับเงินรางวัลปลอบใจไปก่อนครับ 5,000 บาทครับ ยินดีด้วยนะครับและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับกำลังใจดีๆจากทั้ง 3 ท่านเลยนะครับพี่บอลน้องซันและน้องข้าวโอ๊ตครับขอบคุณมากครับ
มาถึงช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม ผู้ชายหน้าปลวก มักจะชมว่าตัวเองหล่อ ผู้ชายหน้าหล่อๆมักจะชมว่าตัวเองสวยค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม